พ่อของ Red ในซีรีส์โปเกมอนคือใคร และนี่คือ The Feature
ASRock เมนบอร์ดและการ์ดจอเพื่อเกมเมอร์และ overclocker
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เล่นเกม Podcast เราจะพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวเล่าขานจากวงการเกมและ e-sport ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ เบื้องหลังความเป็นมารวมไปถึงเก็บตกสีสันสิ่งที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ขอแนะนำ ASRock Z690 Taichi ครับ เมนบอร์ด ASRock Z690 Taichi ที่สุดแห่งเมนบอร์ดครับ มาด้วยชิปเซ็ต Z690 จาก ASRock ครบจบในตัวเดียว ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบดีไซน์ครับ แสงสี RGB รวมไปถึง Feature จัดเต็มทั้งชุดภาคจ่ายไฟขนาด 20 เฟสครับ เพื่อรองรับการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพที่สุดของโปรเซสเซอร์ Intel Core Generation 12 ซึ่งเป็น Generation ใหม่ พร้อมกับ RAM DDR5 6004 OC MHz ช่องเสียบการ์ดจอแบบ PCIe 5.0 สล็อตติดตั้ง SSD M.2 แบบมาตรฐาน PCIe Gen 4x4 พอร์ตเชื่อมต่อ Thunderbolt 4 และขาค้ำการ์ดจอสำหรับเมนบอร์ด ASRock Z690 Taichi ตัวนี้คุณภาพและราคาคุ้มค่าแน่นอนครับ โปเกมอนคือซีรีส์จับ monster ที่อยู่คู่วงการมานานมากกว่า 26 ปีแล้วครับ แต่ยังคงได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากแฟนๆ และพร้อมที่จะอุดหนุนเสมอ ยามที่มีเกมภาคใหม่ออกมา บางคนถึงขนาดซื้อเครื่องเกม Nintendo รุ่นใหม่ เพื่อมาเล่นเกมนี้โดยเฉพาะด้วยซ้ำ สิ่งหนึ่งที่เป็นปริศนาควบคู่ซีรีส์มาตลอดก็คือ มีก็แต่ภูมิภาคโฮเอ็นหรือเกมภาค Ruby Sapphire และ Emerald เท่านั้น ที่ตัวเอกอย่างเบนดันหรือว่าเมมีพ่อ ซึ่งก็คือนอร์แมนหัวหน้ายิม ผู้ใช้โปเกมอนธาตุปกติณพีเทลเบิร์กซิตี้แล้วเหตุใดครับตัวเอกประจำภาคที่เหลือถึงต้องกำพร้าพ่อ ในแต่ละภาคตัวละครเอกจะต้องทำ pattern คล้ายๆกันตอนเริ่มเกม นั่นคือเดินไปหาแม่ และพูดคุยถึงการเริ่มต้นผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยโปเกมอน เรื่องนี้ส่งอิทธิพลมายังอนิเมะด้วยที่ซาโตชิหรือว่า Ash Ketchum ก็มีแต่แม่ที่คอยเลี้ยงดู จนกลายเป็นภาพจำไปแล้วว่าเกมโปเกมอนตัวละครเอกของเราไม่มีพ่อ แต่วันนี้ครับเล่นเกมจะพาทุกคนไขข้อข้องใจที่ว่าแท้จริงแล้วตัวเอกในเกมนี้มีพ่อหรือไม่ แล้วถ้ามีตอนนี้พ่อของเขาไปอยู่ที่ไหน โดยเราจะขอเจาะไปที่ตัว Red ตัวละครจาก generation ที่ 1 รวมไปถึงภาค FireRed และ LeafGreen เป็นสำคัญ ทฤษฎีหนึ่งที่พูดถึงกันเป็นวงกว้างในหมู่แฟนเกม ก็คือพ่อของ Red นั้นเสียชีวิตไปแล้ว ในสงครามโปเกมอนเมื่อครั้งอดีต ที่เกิดการปะทะอย่างรุนแรง ระหว่างภูมิภาคคันโต และโจโต โดยสิ่งที่หลงเหลือเป็นหลักฐานมาจนถึงปัจจุบันนั่นก็คือโปเกมอนเซ็นเตอร์ที่มีกระจายอยู่ทุกเมือง ในขณะที่สถานบันเทิงหรือห้างสรรพสินค้ามีอยู่ที่เมืองใหญ่เพียงแห่งเดียว สิ่งที่มาสนับสนุนทฤษฎีนี้ก็คือ Lt Surge หัวหน้ายิม 3 ผู้ใช้โปเกมอนธาตุสายฟ้า ณเมืองโวมิเลียสซิตี้มีบทพูดตอนหนึ่งที่กล่าวกับ Red เอาไว้ว่า นายไม่รอดในสนามรบแน่นอน ฉันจะบอกอะไรให้นะเจ้าหนู โปเกมอนสายฟ้านี่แหละที่ช่วยชีวิตฉันไว้ในสงคราม อย่างไรก็ตามครับทฤษฎีนี้มีข้อมูลมาหักล้างคือชั้น 3 ของห้างสรรพสินค้าในเมืองเซลาดอนซิตี้จะมี SNES กับทีวีวางเรียงรายอยู่ และเมื่อผู้เล่นเดินไปกดคุยที่ทีวี Red จะพูดออกมาว่าเกมกีฬานี่นาพ่อจะต้องชอบแน่ๆเลย หากพิจารณาจากคำพูดของ Red ที่พูดว่าจะต้องชอบ หมายความว่าพ่อของเขายังไม่ได้เสียชีวิต ซึ่งนอกจากประโยคนี้เขาก็ไม่เคยพูดถึงพ่ออีกเลยทำให้ปริศนาเรื่องพ่อก็ยังไม่ได้รับการคลี่คลายชัดเจนเท่าที่ควร พ่อหายไปเพราะตลับ Gameboy ความเป็นไปได้มากที่สุดคือเรื่องข้อจำกัดทางด้านเทคโนโลยี โดยหนึ่งในวงในผู้ที่อ้างตัวว่าร่วมพัฒนาเกมมาตั้งแต่ยังใช้ชื่อว่า Capsule Monster ก่อนจะกลายเป็นภาค Red Green Blue เคยพูดเรื่องนี้กับสื่อเอาไว้ในปี 2019 ว่า เขาเผยว่าเดิมทีในไฟล์เกม Generation 1 มีตัวละครที่จะใช้เป็นพ่อใส่เตรียมเอาไว้อยู่แล้ว แต่สุดท้ายก็ถูกลบออกไประหว่างการพัฒนา ส่วนสาเหตุนั้นไม่ได้รับการเปิดเผยเป็นที่แน่ชัดครับ แต่คาดว่าเป็นเพราะความจุของตลับ Gameboy มีเพียง 32 เมกะไบต์หรืออัดแบบเต็มที่สุดๆ ก็ไม่เกิน 64 เมกะไบต์ทำให้ทีมพัฒนาครับต้องตัด Feature และรายละเอียดบางส่วนออกไป ซึ่งหนึ่งในตัวละครก็คือพ่อนี่แหละครับผู้โชคร้ายที่ได้รับสิทธินั้นไปด้วย แม้ว่าสาเหตุนี้จะมีความเป็นไปได้ และอิงจากความเป็นจริงมากที่สุด แต่มันก็ยังไม่ได้รับการยืนยัน 100% จากปากของ Nintendo เอง ซึ่งเราก็ยังสรุปไม่ได้เช่นกันว่าสาเหตุนี้จริงหรือไม่ โดยแฟนเกมบางส่วนก็ยังคงตั้งคำถามว่าภาคต่อๆมาจนถึงปัจจุบัน เครื่องเกมก็มีความจุมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ทำไมครับสุดท้ายตัวเอกก็ยังไม่มีคุณพ่ออยู่ดี ซึ่งสุดท้ายครับไม่ว่าความเป็นจริงจะเป็นอย่างไร แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าการที่ตัวเอกขาดพ่อคือเอกลักษณ์ของโปเกมอนไปแล้ว หากภาคถัดจากนี้ทีมงานดันใส่ตัวละครของคุณพ่อเข้ามาจริง ๆ มันก็คงจะดูแปลกไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ และนี่คือเรื่องราวเล่าขานจากวงการเกมและ e-sport ใน The Feature สำหรับตอนหน้าเราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเบื้องหลังเหตุการณ์ใด เรื่องราวไหนที่น่าสนใจนั้น อย่าลืมกดติดตามเล่นเกม Podcast เอาไว้นะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ สวัสดีครับ
ASRock เมนบอร์ดและการ์ดจอเพื่อเกมเมอร์และ overclocker